ค่ะพบกับช่องลูกกอล์ฟลำเพลิน Official นะคะพี่น้องวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องแดนเซอร์คนใหม่นะคะฤดูกาลแรกไปพบกันเลยค่ะจะเป็นผู้ใดเนี่ยค่ะน้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องหยกค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุปีนี้ 18 ค่ะ
มาจากจังหวัดใดคะน้องหยก
จังหวัดอุบลค่ะ
อุบล
แม่นค่ะ
นี่บ่น้องหยกที่ว่า FC เขาเจ้าทักอันคอมเมนต์มาถามพี่กอล์ฟว่าน้องหยกเป็นคนบ้านใดอำเภอใด
อ๋อ เป็นคนบ้านดอนทับช้างค่ะ อำเภอตะการค่ะ
อ๋อ อันนี้น้องหยกเคยอยู่วงหมอลำมาก่อนบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นค่ะ เคยอยู่วงหมอลำมาก่อนค่ะ
อ๋อพี่ถามหน่อยเด้อวงใดเคยอยู่วงใดมาก่อนหมอลำใหญ่เหรอ
เป็น ไม่ค่ะ เป็นหมอลำซิ่งค่ะ
หมอลำอ๋อหมอลำซิ่ง
แม่นค่ะ
เป็นหมอลำซิ่งอิเล็กโทนแบบนี้บ่แม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อเป็นรับงานอันหมอลำซิ่ง
รับงาน แม่นค่ะเป็นของพี่คนรู้จัก
เป็นวงของตัวเองหรือว่าเรา อ๋อเราก็ไปอัน
ไปนำเพิ่นหาเงินน่ะค่ะ
อ๋อแปลว่ามีประสบการณ์แล้วเคยมีประสบการณ์ในการเต้นแล้วเนาะ
ก็มี มีค่ะ
ถือว่าน้องมีประสบการณ์แล้ว มีความรู้สึกจั่งใดแหน่ตื่นเต้นบ่ได้มา
ตื่นเต้นแรงค่ะ
เข้า บริเวณ
มื้อ
บริวารสาวน้อยอาณาจักรสาวน้อยรู้สึกจั่งใด
ตื่นเต้นแรงค่ะ มื้อแรกที่หนูเข้ามาคือหนูผู้หญิงผู้เดียวที่ย่างเข้ามา แต่มื้อสองมื้อมานี้ก็มี เริ่มมีหมู่มีหยังค่ะ
อ่า ตอนนี้เดะบัดนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าดีค่ะดีใจนำค่ะ
เพิ่นคือได้นอนเตียงก่อนหมู่
หมู่หลาย
แล้ว หมู่หลาย แล้วก็แบบพี่พี่ใจดีทุกคนเลย แล้วก็มีกิจกรรมให้เฮ็ดร่วม
อื ม
พอได้เฮ็ดกิจกรรมนำกันแบบเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังแนวนี้ก็แบบรู้จักกันได้มากขึ้นน่ะค่ะ
แม่นก็เป็นกิจกรรมส่ำสานสัมพันธ์ให้เรารู้จักกันจากคนบ่รู้จักกันเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วน้องหยกนี่สมัครจักเที่ยสมัครมาสาวน้อยจักเที่ย
สมัครเทื่อนี้เทื่อแรกค่ะ
เทื่อแรกเทื่อแรกแล้วก็ได้เลยแล้วก็มาเลย
แม่นค่ะ ได้เลยค่ะ แล้วก็มาเลย
น้องหยกมาพ่อกับแม่มาส่งบ่แม่นบ่
ป๊ามาส่งค่ะ
ที่พี่กอบเห็นแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตั้งแต่เราบ่ทันได้รู้จักกันเนาะที่พี่กอบเห็นมาเนาะ
แม่นค่ะ ป๊าเพิ่นมาส่งสองคนค่ะ
อันนี้คือ FC เพิ่นอยากรู้เพิ
อ๋อ
่ นมาคอมเมนต์ในไลฟ์อันในที่พี่อันนี้
ที่ลงโพสต์บ่คะ
แม่นมื้อเช้าที่ว่าพากันตักแนวกินเพิ่นเลยว่า
อ๋อ ค่ะ
สัมภาษณ์อันน้องหยกให้แหน่ว่าน้องหยกเป็นคนอำเภอใดเป็นคนบ้านใด
ค่ะ
พี่ก็เลยเอิ้นหยกมาสัมภาษณ์
ค่ะ
ตื่นเต้นบ่ตอนนี้
ตื่นเต้น หนูบ่เคยถูกสัมภาษณ์แบบนี้
นี่ล่ะเดี๋ยวก็ชิน หวังว่าสิเฮ็ดได้อยู่เนาะพี่ก็
ได้ค่ะ
คิดว่าเธอสิเฮ็ดได้อยู่ดอกเพราะว่า เธอมีพื้นฐานแล้ว
หนูมานี่หนูมาด้วยความตั้งใจนะคะ แบบว่าหนูอยากเฮ็ด
แม่น
หนูตั้งใจมาแรง แบบป๊าถาม
ใฝ่ฝันแม่นบ่
แม่นค่ะ ป๊าถามว่าวงเพิ่นสมัครเดะ ไปบ่ หนูก็ว่าไปสมัครให้เลย เพิ่นก็ถามครูไก่ให้หนูก็มานะ
อืม เธอสิเชื่อบ่ว่าที่พี่มาเทื่อแรกพี่ก็บ่คิดว่าพี่สิทนได้ โดนปานนี้เดะเพราะว่า เราบ่ทันได้รู้เนาะว่าเบื้องหน้ามันสิมีความสุขเอ๊ยเบื้องหน้ามันสิอั่น
เป็นจั่งใดเนาะค่ะ
เป็นจั่งใดแล้วเบื้องหลังเขาเจ้าเป็นจั่งใด แต่บัดนี้พอมาอยู่โดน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 ไปบัดนี้เราก็เริ่มจะชินแล้วเดะเริ่มจะชินกับงานอยู่กับหมู่มันก็ม่วนเดะบัดนี้พอเราใจออกไปอยู่บ้าน ก็อยากมาหาหมู่เดะบัดนี้เนี่ยเราเคยอยู่นำหมู่ไปอยู่บ้านเราก็ได้อยู่ผู้เดียวกับพ่อกับแม่เดะแม่นบ่
แม่นค่ะ
พอเรามาอยู่วงไปนำวงเราก็มีเงินมีหมู่ เราก็สิได้เห็นสิ่งต่างๆ
หนูมานี่หนูรู้สึกว่าได้เปิดหูเปิดตาแรงค่ะ
แม่น
หนูได้มาเห็นเบื้องหลังความสวยงาม หนูได้มาเห็นเบื้องหลังทุกอย่าง หนูรู้สึกว่าการที่แบบว่าจะมาเป็นวงวงหนึ่งนี่ยากแรง
แม่นบ่
กับชุดชุดหนึ่งนี่ยากแรง
แม่นบ่
แม่นค่ะ หนูก็เลยว่า โอ้ พวกพี่นี่ถือว่าเก่งแรง พอได้มาเฮ็ดเองก็รู้สึกว่า โอ้ พวกพี่ต้องมีความอดทนแรง ต้องแบบขยันกันทุกคนเลย ถึงมันเป็นงานที่แบบว่าบ่ได้เงิน เราช่วยกันแนวนี้มันก็ยังเป็นแบบเหมือนเรามาร่วมกันเฮ็ด มันเป็นเหมือนความสามัคคีเนาะค่ะแม่นค่ะ
จ้ะ อันนี้คือ ความรู้สึกของ น้องหยกนะคะน้องแดนเซอร์มาใหม่ของเราน้องก็ได้มา เว้าประสบการณ์ได้มาเว้าความรู้สึกให้ฟังได้มาเฉลยแล้วว่าเป็นคนที่ไหนเป็นคนบ้านไหนเป็นคนอำเภอไหนสุดท้ายนี้น้องหยกมีหยังฝาก FC บ่
ค่ะก็ขอให้แม่ๆ พ่อๆแล้วก็ FC ทุกๆคนนะคะฝากหนูในอ้อมอกอ้อมใจนำเด้อค่ะ
ค่ะ
ถึงหนูจะแบบเป็นเด็กใหม่แต่ก็ ขอให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆแหน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องนี่น้องหยกนะคะน้องหยกแดนเซอร์ใหม่ของเรานะคะฤดูกาลแรกกับสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องลูกกอล์ฟลำเพลิน Official หรือว่า FC ต่างๆนะคะฝากมาให้กำลังใจน้องใดนะคะหน้าเวทีให้กำลังใจน้องได้ตลอดหรือว่าถ้ามีหยังกะทักหาลูกกอล์ฟก็ได้ค่ะให้กำลังใจน้องในเด้อแล้วก็ให้กำลังใจแดนเซอร์ทีมเพชรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้กอล์ฟกับน้องหยกกับศิลาพี่น้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ